ปิดฉากรักต่างวัย ต้องบอกว่าล่าสุดเอ พศินดาราตัวพ่อนั้นก็ได้น้ำตาคลอนั่งไลฟ์สด หลังเลิกสาวเภสัชกรปิดฉากรักต่างวัยทำชาวเน็ตตอดเห็นใจไม่ได้ ทำเอาแฟนๆใจหายและต่างเสียดายเป็นอย่างมากเมื่อรักต่างวัยไปไม่รอดเมื่อเอ พศินนั้นได้ยุติความสัมพันธ์บุ๊กนิชารี ดีกรีเภสัชกร ที่อายุห่างกันมาก 23 ปีหลังเปิดตัวได้ไม่นาน ในขณะที่บุ๊กนิชารี เผยสาเหตุจริงที่ต้องยุติความสัมพันธ์เลิกเอ พศิน โดยบทการสนทนากับเอ พศินเธอนั้นได้ระบุข้อความว่า ขอโทษนะคะที่เป็นให้มากกว่านี้ไม่ได้ด้วยอะไรหลายๆอย่างหนูพยายามปรับตัวแล้ววววแต่นิสัยบางอย่างหนูรู้สึกว่า เราเข้ากันไม่ได้จริงๆขอบคุณที่ให้ความรู้สึกดีๆกับหนูนะคะหนูรับรู้ได้นะหนูขอโทษที่หนูตอบรับความรู้สึกดีๆของพี่ไว้ไม่ได้ยังไงก็ยังเป็นพี่น้องกันได้นะคะ ก่อนที่เอ พศินจะบอกในกลุ่มด้อมว่าถ้าจะกรุณาลบคลิปให้ผมหน่อยนะเพราะน้องต้องไปต่ออายุยังน้อย ต้องเจอคนอีกเยอะให้เกียรติชีวิตต่อจากนี้ของน้องด้วยครับ และล่าสุดเอ พศินดาราตัวพ่อนั้นก็ได้น้ำตาคลอนั่งไลฟ์สดหลังเลิกสาวเภสัชกรปิดฉากรักต่างวัยโดยช่วงหนึ่งในไลฟ์เขานั้นได้กล่าวว่าทำไมป๊าป๊าไปกับพี่ไม่ชวนหนูอะไรอย่างนี้ร้องไห้ผมก็นึกไปว่าเขาคือส่วนหนึ่งในชีวิตเรามันทำให้ผมต้องตัดสินใจดึงเวลากลับมาให้กับเขาแล้วก็น้องยังต้องเติบโตแล้ว ก็มีหน้าที่การงานต้องเจอคนอีกเยอะแล้ว ก็ต้องเรียนรู้มีกลุ่มเพื่อนที่ต้องที่พาเขาไปไกลมากๆเพราะฉะนั้นผมจะไม่ถามอะไรมากผมจะไม่ง้อคำตอบของความห่างที่บอกกล่าวกันน้อยลงว่าไปไหนมาไหนรู้สึกความให้ขวา ห่วงใยคือคำตอบอยู่แล้วว่าคืออะไรแล้วก็เป็นทางเลือกด้วยซึ่งผมว่าเขาเข้าใจผมเราก็เลยไม่พูดกันเท่าไหร่ งานนี้จึงทำชาวเน็ตตอดเห็นใจไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์ปลอบว่าอย่าร้องไห้และให้โฟกัสที่ลูกชายให้มากๆถ้าเจอคนที่เขารักเราผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนที่โชคดีมากๆ